ร้านอาณาจักรกล้วยครับ วันนี้เสนอกล้วยแปลกกล้วยมาฮอยครับนี่ครับ ออกเครือสองเครือ แยกต้นเป็นสองต้น เครือนี้มีสามหัวปลีครับ มีหน่อแล้วนะครับใครอยากได้ไปปลูกโทรมาเลยนะครับศูนย์แปดเก้า เก้าหนึ่งสาม แปดห้าห้าหนึ่งครับ แล้วต้นนี้ก็กล้วยมาฮอยเหมือนกันครับต้นนี้ออกมาแล้วนะครับสองหัวปลีนี่ครับ ส่วนต้นนี้เป็นกล้วยบัวทองครับ ออกลูกเป็นออกปลีเป็นดอกบัวสีเหลืองสวยมากเลยครับ มีหน่อจำหน่ายนะครับที่ร้านอาณาจักรกล้วย แล้วที่มีแปลกอีกอันนึงครับ กล้วยร้อยปลีครับเคยเห็นไหมครับ กล้วยที่ออกลูกเป็นหัวปลี เนี่ยครับ แปลกดีไหมครับ ของร้านอาณาจักรกล้วยมีขายนะครับ มีหน่อจำหน่ายครับสนใจโทรมาเลยครับศูนย์แปดเก้า เก้าหนึ่งสาม แปดห้าห้าหนึ่งครับ